ท่านให้ความหมายว่า แปลว่าบุคคลผู้คลืบคลานไปสู่นรก นะศัพท์ตัวเนี้ย นะนระกับนรกมันถึงใกล้เคียงกัน ท่านกล่าวว่าแปลว่าหมายถึงบุคคลผู้คลืบคลานไปสู่นรก ฉะนั้น คำว่าคนหรือนระ ถ้าไม่มีน้ำหรือธรรมะ ก็ต้องขอความสุข ความเจริญในธรรมแก่ ผู้ติดตามทางช่อง luangporsorn ทุกคนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 และวันนี้ก็ขอเจริญพร เป็นพิเศษ แด่ เพื่อนสัตมิก แล้วก็ ญาติธรรมทั้งหลาย ที่วันนี้ ถือว่าอวยพรวันเกิด มาให้ ก็ไม่สามารถตอบในคอมเมนต์อะไรได้ มากนักก็ใช้วิธี ก็คือใช้วิธี ทำลงใน YouTube ก็แล้วกัน ในวันเกิดวันนี้นะก็ถือว่าปีนี้ก็ครบรอบ 60 พอดี
Wow.
ตามบัตรประชาชนนะตามบัตรประชาชน วันนี้ ก็มี สาธุชนก็มาเป็นเจ้าภาพ เลี้ยง ภัตตาหารช่วงเช้า ในวันเกิดวันนี้ก็ขอบุญบารมีนะจงสำเร็จ แก่ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพด้วย เพราะว่าก็รู้ข่าว ว่าวันเกิดวันนี้ ที่สำคัญก็คือเราควรจะทำอะไรและไม่ควรทำอะไรในวันเกิด ข้อแรกก็คือฝากพวกเราแล้วก็อาตมาก็คง ประพฤติดำเนินกิจอย่างนั้นตั้งแต่ ตัวเองมีโอกาสได้บวชมาเป็น บรรพชิตสมณะขึ้นมาเนี่ยก็ เวลาวันเกิดแต่ละครั้งก็ตระหนัก เสมอๆปกติแล้ว พวกเราส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็ ถึงวันเกิดก็จะมีการฉลองนักฉลอง กัน ดื่มสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงญาติมิตร ก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ แต่พอได้มีโอกาสอยู่ใน ผ้าเหลืองโดยเฉพาะ ปีนี้ก็ เข้า ปี ที่14แล้ว ก็ผลที่14แล้วปีนี้ ก็ได้ตระหนักนะเวลาวันเกิดของเราขึ้นมาเนี่ยเราควรจะระลึกถึงอะไรนะ ข้อแรกเลยว่าอยากให้เราได้มีโอกาส จับ กระจก เข้ามาดูรูปในกระจกบ้างก็ดี ดูแล้วพิจารณาอะไร แต่มา <coughs> เมื่อเช้าก็มีกระจกเล็กๆไว้ตรงผมปลงหนวด ในห้องน้ำ ก็มาพิจารณาดู มาดูสังขารตัวเอง ก่อนโอ้เราปีนี้60แล้วนะเพราะปกติกระจกก็เพิ่งซื้อมาปกติ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กระจกเท่าไหร่เพราะว่าจริงมันก็ไม่ดีเท่าไหร่มีกระจกมันก็ผลทั้งผลดีผลร้ายนะ บางทีก็จะเห็นความ ทั้งสวยทั้งงามและความไม่สวยไม่งามอยู่ในนั้นนะ เราก็มาพิจารณาดูพอมาพิจารณาดูก็ จะเห็นความเป็นจริง นะ ว่าเรา60แล้ว ก็ถือว่า อายุถือว่ามากพอสมควร สุขภาพร่างกายหรืออะไรต่างๆก็ โดยเฉพาะ ฟันหรือผมนี่ก็ หายไปเยอะนะ ทั้งผิวพรรณหน้าตาอะไรก็เนี่ยถือว่าชราร่วงเลยไป นะมากพอสมควร ฉะนั้น ฝาก พวกเราว่า เราควรจะทำอะไร นะ ในวันเกิดเช้ามาอย่างตัวอาตมาเองเช้ามาก็ จิตใต้สำนึกวันนี้คือวันเกิดเรานะ ก็ตื่นมาก็ ทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระแต่เช้าปกติก็ทำอยู่แล้วก็นั่งสมาธิ แล้ว ก็มีความคิดว่าวันนี้ในฐานะที่เป็นวันเกิดเราเราต้องทำจิตใจให้ผ่องใส ผ่องใส ต้องไม่ขุ่นมัวนะ บาปทั้งปวงต้องไม่กระทำแล้วกุศลก็ต้องทำให้มากกว่าทุกๆวันนะแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสนะตามหลักของพระพุทธองค์ใน3ข้อนั้นนะไม่ทำบาปทั้งปวงยังกุศลให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนั่นแหละ <coughs> แล้วที่สำคัญอ่ะ ก็ จำเป็นต้องระลึกว่า วันเกิดมาเราเกิดมาได้วันนี้ ย้อนระลึกนึกไป ก็จะนึกถึงภาพก็คือปรากฏภาพของคุณแม่ นะ ที่คลอดเรานะ คือเราไม่ได้เห็นสภาพภาพนั้นจริงๆแต่ในความรู้สึกมันก็สัมผัสได้ว่า โอ้เราเกิดมาก็ เพราะเรามีแม่มีพ่อ มีปู่ย่าตายาย ฉะนั้นเราก็คงจะไม่ได้เกิดมาในภพนี้ จริงๆแล้วในวันที่เราเกิดนั้นคนที่สาหัสสากรรจ์มากที่สุดก็คือแม่ของเรา นะเขาเรียกว่า ท่านเจ็บปางตายว่างั้นเถอะ บางคนหนึ่งก็อาจจะคิดอีกมุมหนึ่งก็เรื่องของแม่ แม่ทำของแม่เองนะ มันมี คำว่าการเกิดเนี่ย การเกิดของมนุษย์หรือของคนนะอยากจะแจงให้พวกเราได้ทราบ <coughs> เวลาเราในจิตของเราละจากโลกนี้ไปเราก็จะ เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร บางทีก็อยู่ทั้งอบายภูมิอยู่อะไรก่อนที่จะมาจุติเป็น คนหรือเป็นมนุษย์ขึ้นมามันยาวนานนะถือว่ายาวนาน ถ้าพวกเราไม่รู้นะไม่รู้วิธีการเหมือนพระพุทธองค์โดยส่วนมากก็ไม่รู้กัน วัฏฏะของเราก็จะยาวนานเหมือนพระพุทธองค์ก็ตรัสหนึ่งว่าราตรีของคนนอนไม่หลับนั้นยาว นะ โยชน์ของบุคคลผู้ลาแล้วย่อมไกลนะวัฏฏะ ของบุคคลผู้หลงไม่รู้ในความเป็นจริงในสัจธรรม ก็ยิ่งเนิ่นนานนะ เขาเรียกเป็น หลายแสนกัป นะวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคือแก่เจ็บตายวนเวียนอยู่อย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าการที่เราจะจุติ เกิดนะในท้องพ่อท้องแม่สักครั้งหนึ่ง ท่านเปรียบเสมือนเต่าตาบอด ที่ 10,000 ปีที่มีโอกาสโผล่จาก ใต้ท้องมหาสมุทร ขึ้นมานะขึ้นมาแล้วก็จะมีห่วงยางเล็กๆนะถ้าเต่านั้นตาบอดนั้นโผล่ขึ้นมาสามารถคล้อง ห่วงยางนั้นได้นะ ชั้นใดชั้นนั้น การเกิดของคนเราเนี่ยแล้วมีโอกาสจุติเป็นคน นะเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ยากเช่นนั้นเหมือนกัน ก็ถือว่ายากมาก นะ ฉะนั้นเวลาเราเกิดมาแล้วเราควรทำอะไร <coughs> เราเกิดมาแล้วเราควรทำอะไร เราเพียงมาสนุกสนานหรือว่าบางคนก็คิดว่ามาใช้กรรมหรือว่าบางคนเกิดมาก็ช่างมันแล้วก็ชีวิตก็ล่องลอยไปวันๆนะ ทำสิ่งที่เป็นสาระหรือไม่สาระหรือบางคนก็ คิดว่าเกิดเป็นคนคืออะไรมา ก็ มีปรารถนาเนะ กินกามเกียรติอันเนี้ยเนี่ย แค่นั้นหรือเนี่ย ซึ่ง พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการเกิดมนุษย์มันแสนยาก ถ้าเราเกิดมาเนี่ยแล้ว เราเกิดมาเพื่ออะไร นะแล้วเกิดมาทำไม นะแล้วหลังจากนี้จะไปไหนอย่างไร เนี่ย ถ้าในวันเกิดของเราเราถ้ามีโอกาสจะพิจารณา อาตมา ได้มีโอกาสนะ เป็นคำอธิบายจากครูบาอาจารย์คนที่แตกฉานในด้านภาษาพอสมควร ค้นคว้านะท่านก็ค้นคว้า คือ คนคำว่าคนเนี่ยหรือมนุษย์เราเวลาเกิดมาในภาษาบาลีเขาเรียกว่านระนโนรอเรือนระ นระซึ่งแปลว่าคน นะ ซึ่ง ก็จะมีการ ผู้ที่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ศัพท์คำว่านระ เป็นศัพท์ที่ใกล้มากที่สุด มีอยู่ศัพท์ตัวนึงก็คือ นอหนูรอเรือกอไก่ นะ ก็คือ นรกนั่นเองนะ ท่านเล่าว่า ความหมายคำว่านระเนี่ยซึ่งแปลว่าคนคนพวกเราก็รู้นะการเกิดเป็นคนก็ ต้องมันอยู่กันหมู่มากนะก็ต้องคนให้ทั่วนะ มันก็มีทั้งความวุ่นวายขณะที่คนนะ อะไรที่มารวมกันเวลาคน มันก็จะเกิดความวุ่นวายนะ แต่ว่า ถ้า คนไปแล้ว <coughs> เกิดมันเข้ากันไม่เต็มที่เนี่ย มันก็เขาเรียกคนไม่ทั่วนะคนไม่ทั่ว ท่านบอกมันก็ <coughs> ไม่ละเอียด ไม่นุ่ม หรือ ไม่ประเสริฐนะอะไรก็ตามที่คนไม่ทั่วนะจะตำน้ำพริก หรืออะไรถ้าไม่มีความร้อนความอะไรมาละลายต้มแกงเข้าไปมันก็เข้ากันไม่ได้หมดนะ ฉะนั้นท่านบอกว่าบางทีนะเราทำอะไรก็มันต้องใช้น้ำที่จะมาคนให้ทั่วนะเป็นของเหลวนะ ของเหลวน้ำนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่แพร่กระจายไปทั่วมันก็คือความเย็นนั่นเอง ในทางธรรมะเนี่ยความเย็นเนี่ย ท่านเปรียบเสมือนน้ำหรือน้ำในธรรมะก็คือตัวธรรมะนั่นเอง นะก็คือความเย็นนะ ถ้าเราเข้าใจธรรมะเอาธรรมะมา ดำเนินในชีวิตก็ทำให้เรา ความเป็นคนของเราอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเย็นก็ซึมซาบได้เข้าไปทั่วๆกันนะไม่ทำให้เดือดร้อนนะ แต่ถ้าบุคคลยังไม่มีธรรมะอยู่ คำว่านระ ท่านให้ความหมายว่า แปลว่าบุคคลผู้คลืบคลานไปสู่นรก นะศัพท์ตัวเนี้ย นะนระกับนรกมันถึงใกล้เคียงกัน ท่านกล่าวว่าแปลว่าหมายถึงบุคคลผู้คลืบคลานไปสู่นรก ฉะนั้น คำว่าคนหรือนระ ถ้าไม่มีน้ำหรือธรรมะ เข้ามาหล่อเลี้ยงตัวเอง จนกลายเป็นมนุษย์หรือผู้ประเสริฐแล้วกัน ก็แล้ว ถ้าไม่มีโอกาสได้กลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐคำว่าคนเนี่ย ถ้าไม่รู้จะฝึกจิตนะจิตมันจะคลืบคลานเข้าไปสู่นรกนะ คนถ้าไม่เคยฝึกเลยเนี่ยธรรมชาติของ สัตว์ มนุษย์เนี่ย มันก็คือจะเกิดความโลภความโกรธความหลงนะความโลภก็คือ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยปรารถนาคือ ปรารถนาสุข แล้วเกลียดทุกข์นะสัตว์ทุกอย่างปรารถนาสุข แล้วเกลียดทุกข์ ฉะนั้นคนหรือสัตว์ต่างๆก็แสวงหาสุข นะ พระพุทธองค์ตรัสคือเวทนานะ เพราะมีเวทนาถึงเกิดตัณหานะคือเพราะมันมีสุขหรือทุกข์แล้วเราปรารถนาเรื่อง สุข เราก็ แสวงหาอะไรที่มาทำให้เราเกิดสุข นะ ท่านตรัสว่า ปริเยสนานะคือการแสวงหาให้ได้มาซึ่งสุขนะ อะไรที่ทำให้เกิดสุขนะณปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ ก็จะนึกถึง เงินบันดาลให้เกิดสุขนะก็แก้ไขปัญหาคนเข้าใจว่าอย่าลองว่าเป็นอย่างนั้นเสียส่วนใหญ่ นะ แล้วก็ นี่คือเป็นความหลงอย่างหนึ่งของมนุษย์นะ คือ ถ้าคนเนี่ยคิดว่าเงินเนี่ยสูงสุดในชีวิตเนี่ย หรือเหมือนพระเจ้าเนี่ย ก็ต้องคิดใหม่บ้างเนี่ยบางคนมีเงินมหาศาลนะมีมากมายก็ไม่ได้ทำให้เกิดสุข นะ ถ้าเราไม่รู้จักพอ นะก็เนี่ยความโลภก็เรียกส่วนหนึ่งคือความโลภ เพราะคนเนี่ย มันเห็นว่าเงินมีความสุขยิ่งปัจจุบันนี้อาตมาบางทีเห็นก็สลดใจนะเห็น นิตยสารบางอย่างก็คือจัดอันดับนะฟ็อกนะอย่างที่พอได้ดูสื่อเห็นต่างๆคือนิตยสารฟ็อก เขาจะจัด อันดับก็คือคนที่มีเงินเยอะร่ำรวยเยอะ ซึ่งอาตมาเห็นก็สลดใจนะ มันทำให้คนเนี่ยเกิดการแข่งขัน นะ แข่งขันกันที่จะให้มันได้เงินมาเยอะ นะบางทีก็ลืม ถึงความผิดถูก ลืมถึงธรรมะหรือลืมความเป็นคน นะหรือลืมน้ำ นะ ที่จะมาผสมให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมันก็เกิดการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพราะเงินมันสูงสุดนะ พอมันเงินสูงสุดขึ้นมาคนก็ คิดว่าเงินเนี่ยถือว่าสูงสุดมันก็เกิดเป็นเขาเรียก <coughs> ฉันทะนะฉันทะ เกิดความคือพึงพอใจในการมีเงิน ฉะนั้นคนก็จะสะสมเรื่องเงินนะก็เกิดการยึดครองนะเงินของกูนะเป็นของกูทรัพย์สินอะไรนะได้มาก็เป็น เพื่อตอบสนอง ที่จะให้เราทำให้เรามีสุข นะ ฉะนั้น พอ ต้องการได้มาแล้วก็เกิดความอะไรนะก็เกิดความตระหนี่ มัจฉริยะนะพระพุทธองค์ตรัสใน ปฏิจจสมุปบาทนะตรัสกับพระอานนท์นะช่วงท่านระลึกย้อนกลับไปนะ ฉะนั้นพอได้มาเกิดความตระหนี่ แล้วก็เกิดความเขาเรียกหวงแหนหวงกั้นนะ อารักขะนะ หลังจากนั้นเสร็จก็ พอมันมีหวงแหนหวงกั้น นะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สินเนี่ย มันก็มาจากอำนาจ นะคนก็แสวงหาอำนาจก่อน นะร่ำเรียนทุกอย่างบางทีอยากเป็นครูอาจารย์ตำรวจทหารทำยังไงก็ได้ให้มีอำนาจ ที่จะแสวงหาเงินมาได้นะ ลำพังเงินเดือนก็ไม่เป็นไรนะ บางคนมันมีการเขาเรียกฉ้อราษฎร์บังหลวง นะมันมีมากกว่านั้น ก็แสวงหาในทางที่ผิดๆนะก็ขาดเขาเรียกคุณธรรม ขาดน้ำที่มาหล่อเลี้ยงนะความเป็นอยู่ร่วมกันคำว่าคน มันก็พระพุทธองค์ตรัสว่านั่นคือปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ย ถือท่อนไม้ การถือท่อนไม้ การทะเลาะวิวาท นะ การด่าทอ การถือศัสตราวุธนะการพูดเท็จ การพูดส่อเสียด จึงเกิดขึ้น นะจึงมีตรัสพระอานนท์ว่า มันถึงมีการทะเลาะเบาะแว้งนะเพราะการ หวงก็หวงกั้นอารักขะนะหวงกั้นในอำนาจนะ ชื่อเสียงทรัพย์สินนะลาภก็ เรียกง่ายๆเราเรียกว่าง่ายๆว่า ลาภสรรเสริญเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยในเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ย นะแล้วก็ทรัพย์สินก็เกิดการหวงกั้นตรงนี้ไว้ ฉะนั้นมันถึงมีการทะเลาะเบาะแว้งนะบางทีก็มีการ คล้ายๆว่า ก็เรียกร้องให้สละอำนาจก็คนก็มันก็ติดอยู่นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ ฉะนั้น <coughs> ไอ้สิ่งพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ นะหรือคำว่าคน ท่านบอกว่าถ้าสลัดพวกนี้ไม่ได้ นะไม่ในการที่จะหวงกั้นพวกนี้ ยึดเป็นตัวของตัวเองนะ จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยสุดท้ายของมนุษย์เอาพวกเราเวลาไปงานศพงานอะไรก็ตาม มันเป็นปริศนาอยู่แล้วเวลารดน้ำศพก็แบมือนะเราก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายเราก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว นะ แต่บางคนก็ลืมสติตรงนี้บางทีก็ขาดน้ำที่มาหล่อเลี้ยงนะ ก็คือธรรมะนั่นเองก็ทำให้การคนความเป็นคนอยู่ มันอยู่แล้วระส่ำระสายนะ เรียกว่าคนไม่ลงตัวหรือไม่ละเอียดไม่ smooth นะภาษาอังกฤษก็เรียกไม่ smooth จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ฉะนั้น ก็ฝากพวกเราว่า ถ้าเราไม่มีธรรมะอยู่ในใจหรือน้ำมาหล่อเลี้ยงในจิตใจหรือพูดง่ายๆกับคุณธรรมเข้ามา แน่นอนพระพุทธองค์ตรัสเลยแหละว่า คำว่านระคือคลืบคลานเข้าไปสู่นรก นะ มันมีเรื่องราวมากมายมหาศาลที่เกิดขึ้นในอดีตบุพกาลแม้แต่ ท่านพระเตมียกุมารขนาดกำเนิดท่านเกิดมาเป็นกษัตริย์ นะลูกกษัตริย์ท่านยัง ระลึกชาติได้ท่านไม่อยากจะกลับไปเป็นกษัตริย์อีกครั้งนะเพราะว่าช่วงท่านเป็นกษัตริย์อยู่ ท่านสั่งประหารโจร500ไปแค่4คนต้องตกนรกอเวจีถึง 80,000 ปี 80,000 ปีทีเดียวเร่าร้อนสารพัดนะท่านก็กลัวนะท่านถึงแกลงเป็นคน หมดเรี่ยวหมดแรงบ้าใบ้หูหนวกอะไรพวกนี้ตาบอด หูหนวกนะไม่มีคนไม่มีเรี่ยวมีแรง นะเราก็ถึงเรียกว่าเตมีใบ้เตมีใบ้เนี่ยที่เราสวดมนต์บ่อยๆเตมีโยเนี่ยนะ เตมีโยเนคัมมะปารมีโยนะ ฉะนั้นให้เราได้ระลึกถึงว่า ในวันเกิดเราให้ระลึกถึง การเกิดของเรา นะ ว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่งเราต้องการทำอะไร นะเพื่อสังคม นะ อะไรพอละได้ เราก็ละ อะไรพอ ตัดได้สลัดได้ก็สลัดนะพึงระลึกถึงให้รู้เรามี พูดง่ายว่ามีความเมตตาไว้ก่อน เมตตาให้ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ตัวนี้ตัวที่พระพุทธองค์อยากให้ คนส่วนใหญ่ก็อยู่ร่วมกันก็อยู่ด้วยความเมตตาเอาเมตตานะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะโลโกปธรรมิกานะ โลโกปธรรมิกาก็คือ เป็นเครื่องเนี่ยที่ค้ำจุนโลกให้โลกเราเนี่ยขาดก็คือไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันและอยู่กันอย่างมีความสงบสุข นะเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นในวันเกิดนี้ หน้าที่เราก็คือควรละความโลภนะก็โดยการตื่นเช้ามานะ ไปถวายทานก็ได้นะเข้าวัดถวายอย่างญาติโยมเมื่อเช้านี้วันเกิดอาตมาแท้ๆไม่ใช่วันเกิดโยมนะ คือบางคนเนี่ย ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยเข้าวัดไม่เคยทำบุญเลยอาตมา ฝากไว้ว่าอย่างน้อยวันเกิดปีละครั้งให้นึกถึง เรื่องการทำบุญทำทานเข้าวัดซะหน่อยนะมีโอกาสได้ฟังธรรมะหรือว่าเห็นแค่พระ นะหรือใส่บาตรนะสักครั้งหนึ่งในวันเกิดก็ยังดีนะ และอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือให้ระลึกถึงคนที่เป็น มารดาบิดาที่สำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีท่านแล้วโอกาสที่เรามาจุติ นะในท้องท่าน ยากมากนะยากมากนะให้ระลึกถึงตอบแทนบุญคุณท่านนะ จะ ถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะแล้วมีโอกาสพาท่านเข้าไปทำบุญ หรือ ซื้ออาหารที่หรือของดีๆที่ท่านชอบนะคือทำให้จิตใจท่านสบาย อย่าในวันเกิดอย่าทำให้ท่านต้องเสียใจ ในวันเกิดของเรานะอย่าให้ พ่อแม่ต้องหลั่งน้ำตานะ แล้วก็ ถัดมาก็คือที่ <coughs> คือการจะหาสิ่งอะไรก็ตามเข้ามาหาตัวเองบางคน ไปฉลองสังสรรค์อะไรพวกนี้ อาตมาฝากว่าเป็นวันอื่นก็ได้ นะวันเกิดขอ นะขอสักวันทำในสิ่งที่ดี พูดจาดีๆไม่เบียดเบียนโดยเฉพาะศีลนะหรือ อกุศลกรรมบทนะ10 ประการคือ กายไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือไม่เบียดเบียนนะสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ศีลข้อ1ข้อ2ไม่ลักทรัพย์จะมีจิตใจที่เบียดเบียนนะหรืออะไรก็ตามนะ ยักยอกทรัพย์หรืออะไรแค่จิตใจแค่ความคิดก็ตัดทิ้งเลยนะ ส่วนที่3การผิด ประพฤติผิดในกามนะ คือในวันเกิดเว้นได้เว้นแม้แต่คนใกล้ตัวเว้นได้ก็เว้นนะ หรือว่าบางคนก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอย่าผิดประพฤติผิด ผิดลูกผิดเมียนะก็ เมียเดียวผัวเดียวนะแล้วก็ วาจาไม่ว่าจะเป็นพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ นะตัวนี้ต้องตัดทิ้งเลยนะ ส่วนหลังก็คือ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะจิตของเราต้องคิดในทางที่ดีละความโลภความโกรธลงให้ได้ นะช่วงอะไรที่คิดว่ามันคิดผิดคิดอะไรไปก็คิดให้มันถูกคิดในทางที่ดีมีความเมตตากรุณา นะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีโอกาสนะสวดมนต์ไหว้พระ นะทำสมาธิแผ่เมตตา โดยเฉพาะในแผ่เมตตาให้พ่อแม่เรา ปู่ย่าตายายเรานะ แล้วก็พี่น้องคนรอบข้างของเรานะแล้วก็แผ่เมตตาให้เทวดาที่รักษาตัวเราที่สำคัญที่สุดนะแล้วก็ เทวดาที่ปกปักรักษารอบข้างกับเรานะแล้วก็แผ่เมตตาทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ต่างๆนะ ก็ฝากไว้ว่า วันเกิดนะสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือตรงกันข้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอกุศลบทกับอกุศลบท ทั้ง10 ประการนะก็ ไม่ทำ นะทำจิตใจให้ผ่องใสนะ สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆก็ทำแต่ในสิ่งที่ดีๆ แล้วเราก็จะเจริญทั้งอายุวัฒนมงคลนะแล้วก็ ความสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราตลอดไปนะในท้ายที่สุดนี้ก็ฝากพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่า ช่วงวันเกิด ในแต่ละวันเกิดก็ให้พวกเราระลึกนึกถึง แล้วก็ขอเจริญพรที่คอมเมนต์ แต่ละคอมเมนต์ทาง Facebook ทางไลน์อะไรก็ตามที่อวยพรวันเกิดให้กระผมอาตมาภาพนะ ในวันนี้ก็ขอบุญกุศลนะที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ รวมทั้งบุญกุศลที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติจนถึงมาวันนี้ถึงขณะนี้จงมาร่วมกันเป็นตบะเตชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และมีสุขภาพพลานามัย แล้วมีจิตใจที่ดี ระลึกถึงตนเองว่าตนเองเป็นที่รักที่สุด แล้วก็รักษาตนให้ดีตลอดไป ขอเจริญพร